อ้อมพิยดาเปิดภาพแต่งงานที่เคยได้รับพระราชทานน้ำสังข์ถวายอาลัยพระพันปีหลวง วันสำคัญของชาติที่ประชาชนและคนในแวดวงบันเทิง แสดงความอาลัยอย่างพร้อมเพรียง ล่าสุด อ้อมพิยดาได้โพสต์ข้อความน้อมถวายความอาลัย และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวง โดยยืนยันความภาคภูมิใจที่เคยมีโอกาสถวายงานพระองค์ท่าน และเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ได้รับพระราชทานน้ำสังข์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันและการถวายอาลัยอย่างสุดหัวใจของเจ้าตัวในครั้งนี้ โพสต์จากอ้อมพิยดา ในโพสต์ล่าสุด อ้อมระบุข้อความว่า ขอน้อมกราบบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย และข้าพระพุทธเจ้ารู้สึกภูมิใจอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ได้มีโอกาสถวายงานพระองค์ท่าน และเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ได้รับพระราชทานน้ำสังข์ ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างสุดหัวใจตลอดไป ซึ่งเป็นถ้อยคำที่สื่อถึงความซาบซึ้ง และความรู้สึกถวายอาลัยอย่างจริงใจของอ้อม ต่อพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับ